เริ่มแล้วเริ่มแล้วถ่ายเลยครับ เรียบร้อย
แล้วแบบแล้วแบบแบบกันอะไรเนาะใจเย็นลูก
ตอนไหนวะ
พ่อที่เขาก็คือผมแบบประมาณแสนแล้วก็ดำๆใส่ใส่เบอร์เจ็ด
เอาเกิน
เอ้ยเราต้องเชียร์เราต้องเชียร์สีขาวสิถูกไหม
ไม่ผมเชียร์สีดำ
เอ้าเหรอ
สีผม
เอ้าเหรอ
อ๋อ โอ้ยว้าว
ไม่เว้ย ตามปกติ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เซนเตอร์เขียว ด้านนอกมันต้อง rotate
อุ้ย
คือแบบโดนอยู่ คือแค่เก่งก็จะเป็นฝั่งอยู่ได้ซึ่งสไตล์ใช่คือ คือ ไม่ไม่คือคือต่างชาติมาต่ำกว่าร้อยแปดสิบเพื่อมาวนตรงกลางถ้าเกิดมันขึ้นได้มันขึ้นถ้าเกิดขึ้นไม่ได้แม่งก็แบบแบบแค่ ยืน แล้วตรงหัวขึ้นได้
กูพยายามคิดอยู่
ไอ้ สามร้อยห้าสิบอ่ะ ไม่ไม่ใช่ ห้าห้าห้าที่ ไม่เออที่จุด
ใช่ใช่เขาเขาไม่ขยับเขาขยับน้อยมาก
เคนใช่ไหม ไอ้เหี้ยเคนไม่ขยับ
เออใช่ งะ
เคนเก่งมาก
โอ้ย
เย็นไป leg leg day
ว้าว
leg day ต่อเคลียร์ leg day ต่อ
ไม่ ไม่
leg day ต่อ ไปเน็ตต่อ leg day
เย็น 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 ไอ้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอยู่เย็นเย็นไอ้เหี้ย ว้ายยุงกัด บูม For real for real ต้องเอาข้อ
โอ้โห เสียว
เช้าออกมาเย็นเช้าออกมาเย็นเช้าออกมาเย็น โอ้โหโอ้โห
ผมก็ดึกกันตอนนี้นะตอนเล่นอ่ะผมแบบ
ยิง
เวลาแบบได้บอลผมไม่ผมหา
อ๋อ
ผมหาตัวส่ง
ๆไม่มีตัวต่อบอลถูกไหม
ไม่ค่อยเก่ง
ใช่ใช่ไม่ทีมเมื่อกี้เราไม่ได้จัดเราไม่ได้จัดทีมตัวที่ดีที่สุดลงไปไงเราเราอาศัยว่าให้ทุกคนได้เล่นไงมันก็เลยแบบ เพราะว่าเหมือนแต้มเราก็ตุนไว้เยอะแล้วเอาจริงๆไม่งั้นมันจะมีมันจะมีคนที่ไม่ได้เล่นเยอะ
แต่ว่า
นึกออกไหม
วันนี้ผมอ่ะก็เผลอ ผมก็เผลอส่งตัดไปเยอะเพราะแบบเพราะแบบเขามาประชิดแล้วอะแล้วแบบ
อื ม
คือผมช่วงไอ้ตอนแรกผมแบบ
อ่า
ผมยังไม่กล้ายิงแต่
อ่าอ่าอ่า
ผมกลัวโดนเพราะอเล็กเขาว่า
อ๋อ
ผมก็เลยไม่ค่อยกล้าแต่ว่ากลายว่าผมผม
<laughs> เก่งๆใช่ไหม
นิดนึงแบบว่า
ผิดฟอร์มผิดฟอร์มจริงๆไม่เป็นไรหรอกถ้าเราอยู่ในจุดที่เราว่างตำแหน่งเราได้เราก็สอยได้เลย
อ่าก็แบบ แต่ผมก็ไม่ใช่เคอรี่ไงที่ยิงหลุดทุกลูกอะผมอะก็จะแบบผมก็รู้จะส่งมากแต่ว่าพอพอจะส่ง
เฮ้ย โอ้โห มันไม่มีตัวต่อเมื่อกี้ไม่มีตัวต่อบอลพ่อเห็นแล้วพ่อเลยบอกว่าให้เล่นกับแบรนดอนไปเลย
เพราะว่าผมอะ ผมอะอยากอยู่ฝั่งนี้ แบบแบบสมมติแบบสี่นอนนะคือแบบหนึ่งสองสามแล้วก็สี่ผมผมอยากอยู่ฝั่งที่มันมีสองคน
อ่า อ่า
โดน
จะได้สกรีนได้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าผมโดนบอล
อ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจ
โอ้โห โอ้ย
กูอยากได้สปอนอย่างทีมกูวะ
ปกติถ้าไม่โดดอะรับได้โดด
ไม่โดดรับได้
เมื่อกี้เมื่อกี้สะบันมันกระโดด มันกระชอก บอลมันกระชอก เออ เรียบร้อย แดง ไม่บางบางเกมก็โอ้โห ยังไงก็ลง บางเกมก็เออลงบ้างไม่ลงบ้าง มึงอะ
มึงใส่ขายาวได้ไงวะกูไม่เข้าใจ
โอ้ยโอ้ยโทษ อ้อพลาดแล้ววะ
แล้วกูโดนกูคิวด่าว่าพี่เล่นเสียงดัง ทุ่มครึ่ง แม่ ไม่อยากกูยังไม่โดน
เรียบร้อย
ดูดูนี่คือเจ้าตัว
อ้าว
นี่คือชื่อปอนนุ้ย
เล่นไปเล่น
เกันกัน
โอ้
โอ้
ยโอ้ยเหี้ยแป้นโยกเลย
ย ไอ้เกนไอ้เกนเป็นโยกเกนเป็นโยก
ไอ้เจ๊จะชนแป้นแป้นโยกกัน
อุ้ยเป็นไรอ่ะ เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
พยาบาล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  เอาไม่เคลื่อนเหรอ
ข้อเท้าพลิกไม่ใช่เหรอเย็นเส้นนะ
เข้าเคสเข้าเคสเข้าเคส
เหยียบเส้นนะ เหยียบเส้นนะ ผมว่าเหยียบเส้นนะเรียบร้อย
ไป สัปดาห์ที่แล้วใครเก็บกล่องพยาบาลอะ
โอ้พ่อไม่ได้สังเกตเลยอ่ะ
ว่าตอน
แต่คิดว่าเขาน่าจะเอาไปเก็บในนู้นกู
ใช่ใช่เพราะว่าตอนตอนแรกพี่พยาบาลวานผมเก็บแล้วผลผลหันมาถึงผมไม่เจอกล่องพยาบาลแล้ว
อ๋อ อ๋อ
เย้โอ้ยมาแล้วไปเลย
น่าจะมีคนเก็บให้
บอลตั้งแต่บอลได้เป็นสองนะ ใช่ คนลงหนัก ยิงบอลไม่มีลม
อันนี้ครึ่งแรกหรือครึ่งสองอ่ะ
ครึ่งสองครับ
โอ้ไม่น่าละดุเดือดเลย
ครึ่งแรกกูลงไปแล้วไง
เออใช่ชุดลงด้วยนี่
เปล่า โอ้ย bro come on
ไอ้เคนเขาทำพริกเปล่าเคน เคน
จ่อชูจ่อชี้หมอ
แต่ไก่
เฮ้ยโอ้โห มา
ทีนึงเคนทีนึง
เอาหน่อยเคนเคนเอาหน่อยเคนออมดูอยู่เคน
เข้าโซนเข้าโซน
สามคะแนน โอ
โอ้โหไม่เป็นไรเกนไม่เป็นไรเก็บ
้ ย ผู้พล
ว้าวว้าว
ผู้พล
ว้าว
ผู้พลใจเย็น
ว้าว
ผู้พลขาพลิกอยู่นะ
เจ็บไหมครับ
โอ้ย โอ้ยเข้าไปแล้ว
แล้วทำไมวันนี้พ่อเชงไม่ลงทำไมไม่ลง
โอ้ย
เขาเขา
พ่อเชงสาว
เขาบอกเขาเจ็บ
ไรไม่เป็นไร
เขาเจ็บมาจากเล่นวันนั้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่เขาเขา
เก้าตามอยู่แต้มหนึ่ง
เดี๋ยวนั้นผมงงที่พ่อพ่อไปแบบมันเข้ามันมันดานไปไหนวะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูรูปจะอ๋อเลย
สวยสวยสวย
มันแทงเข้าไป
กระดูกมันเป็นอย่างเงี้ยมันเกยอยู่อย่างเงี้ยแล้ว
แล้วในนี้พ่อไปโดนอะไรมา
เหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยโดนนานแล้วโดนแต่สมัยเด็ก
อันนี้คือ ที่พ่อพี่ส่งมาในไลน์นี่คือ
ๆอ่านั่นแหละนั่นแหละรูปนั้นเลย
มันเข้าเข้าไปอย่างนี้แล้วออก
เขาเอาปักเอาปักเข้าไปตรงเนี้ย ปึ๊กเข้ามาถึงข้อที่สองอะเหล็กยาวมากเลยเพื่อล็อกล็อกไม่ให้กระดูกมันไปเกยกันอะ
มันมันไม่เจ็บหรอ
ตอนตอน ไม่เจ็บอะเขาเขาใช้ยา
กันเลย
โอ้โหมันสูสีกันขนาดนั้น
ปล่อยโล่งอย่าปล่อยโล่งอย่าปล่อยโล่งเลย
ไอเคนกันได้เดี๋ยวออฟออ
Walking
ไปไปกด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 
ไอเคนไอเคนไอเคนถือบอลเลยมัน
เสียดายเสียดาย
เวลาครับเวลาพร้อม สวยครับสวยสวย โอ้
Hell no!
ย
โอ้โหสูสีว่ะ